สวัสดีค่ะเปิ้ลนะคะ วันนี้เปิ้ลอยู่ที่กรุงเทพนะเปิ้ลอยู่ station เอ่อ บี ที เอส นะ station สนามกีฬาแห่งชาตินะคะ เดี๋ยวเปิ้ลจะพามาเที่ยวห้างนะ แต่ก่อนห้างเนี้ยเอ่อเป็นห้างโตคิวนะ แต่ว่ามันปิดไปแล้วเขาก็เปลี่ยนห้างใหม่นะ เดี๋ยวมาดูระหว่างทางไอ้ station นะว่ามันเปลี่ยนไปไหนไม่ได้มาสองปีนะ แต่ก่อนโควิดจนตอนนี้นะคะเดี๋ยวไปดูนะคะว่ามีอะไร มันเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะคะ ก่อนห้างนี้นะคะมันเป็นโตคิวนะคะ แล้วก็ปิดกลับบ้านไปนะ ก็คือเปลี่ยนเป็นละอาห้างนะดนดง Donki นะ เอ่อน่าจะเป็นแนวญี่ปุ่นนะป้าก็ไม่เคยมาไงจะไปดูพร้อมกันนะคะ ข้างหน้าก็จะเป็น สามล้อเนาะทำไมมีสามล้อตั้งเกี่ยวอะไรกับญี่ปุ่นอาจจะไปดูกันละคะ ดงดง Donki เป็นห้างญี่ปุ่น VAT refund for tourist ด้วย เป็นซูเปอร์มาร์เก็ต โอ้โห อันนี้ ส่วนใหญ่จะเป็นของญี่ปุ่นนะ เดี๋ยวจะมาช้อปปิ้งกันทีหลังแล้วกัน แต่ว่าเราเดินดูก่อนนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง มีของญี่ปุ่นนั่นแหละ ไม่ต้องบินไปถึงญี่ปุ่นแล้วนะ นี่ซื้อซื้อฝากทิชากับแพทริก อ๋อ ก็มี แผนก ผลไม้ นำเข้าจากญี่ปุ่นเลยนะ ขายอะไร มัน ชอบอ่ะ เดี๋ยวมาซื้อดีกว่า เป็นเผาญี่ปุ่น sweet potato แล้วก็เป็นของขบเคี้ยวนะ แบบป๊อกกี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ Donki ของกินเยอะมาก ซิดนีย์เราจะหาไม่ได้แบบนี้นะเยอะขนาดนี้นะ นี่อะไรเนี่ยนี่แนวไอไอติมโมจิ ไม่ต้องไปญี่ปุ่นแล้วเป็นว่าอยู่ตรงนี้แหละ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็เป็นอุด้งอันนี้อร่อยนะเปิ้ลเคยกินนะเปิ้ลเคยไปญี่ปุ่นแล้วซื้ออันนี้กินที่เซเว่นอร่อยมาก โห เยอะแยะไปหมดเลยอ่ะ เดินไม่ทั่วเลยมันเยอะจริงๆนะเนี่ยเพื่อน เพื่อนๆดูดิมันเยอะมากเลยอ่ะ มันเป็นแนวอะไร ดูของแพงไม่เป็น อืมดู ละลานตามากเลยนี่แนวอะไรสาหร่าย นี่ก็เป็นอุด้ง เยอะไปหมดเลยอ่ะ เราควรจะซื้ออะไรก่อนดีอ่ะ ไล่เรียงไม่หมดเลย อืม วันนี้เป็นชอบอันนี้อร่อยอ่ะไม่เคยกินอันนี้อร่อย เดี๋ยวนะมันมาช้อปปิ้งนะเป็นว่ามันขนกลับไม่หมดนะต้องส่งเรือแน่นอน อันนี้ดงช็อกโกแลตนะคะ อุ๊ยราคาถูกกว่าที่ซิดนีย์นะ ที่ซิดนีย์มันจะมีร้านญี่ปุ่นเหมือนกันนะ จะขายขนมพวกนี้แต่ไม่เยอะขนาดนี้นะคะ คือราคาก็จะแพงกว่านี้นะ อันนี้ราคาดีมากๆเลยนะเพื่อน เพื่อนๆดูสิ โอ้โห ถ้าลูกชายกับลูกสาวเห็นแล้วกรี๊ดสลบ มีร้อยหมดพันอะอย่างเงี้ย <laughs> เฉพาะของกินนะคะ อันนี้เป็นยาคูลเหรอ โอ้นี่แปลกมากเลยอะ เป็นอะไรอะ เป็น gummy อ๋อ gummy gummy แบบยาว โอ้ น่ากินมากเลย อืม อือหือ gummy นะ นี่เป็นแนวทอฟฟี่ เราควรจะมาพร้อมกระเป๋าลากนะอย่างเงี้ย อืม อันนี้เป็นพิตาชิโอ โอ้โห ราคาพอๆกับซิดนีย์เลยนะ เปิ้ลไม่น่าแบกจากซิดนีย์มาเลย จริงๆซื้อตรงนี้ก็ได้ ดูสิ อืม อือหือ ที่ไทยนี่มีทุกอย่างจริงเลยนะคะ อันนี้นะบวยบวยนะ โอ้ชอบอ่ะ อือ หือ ไปดูเพื่อนๆ อืมอืม
いらっしゃいませ Donki สวัสดีค่ะ ขนมแสนอร่อย
อ่า
ขนมนำเข้าจากญี่ปุ่นเชิญด้านนี้เลยค่ะ
โห เปิ้ลไปเคยเปิ้ลเคยไปญี่ปุ่นร้านตึกม่วงนะเขาเรียกตึกม่วงภาษาญี่ปุ่นมันจำไม่ได้ละรู้สึกถ้าจำไม่ผิดอยู่ตรงใช่อากิบาระป่ะไม่แน่ใจนะคือขายขนมอย่างนี้ทั้งร้านนะเยอะอย่างนี้เลยนะคะ มันมีสี่ชั้นอ่ะคือแบ่งเป็นชั้นว่าชั้นขนมชั้น ช้อปปิ้งเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรชั้นเสื้อผ้าอะไรอย่างมันจะเป็นนะคะอย่างนี้เลยนะคะ อันนี้เครื่องดื่มเนาะ อันนี้เหล้าเหล้านะสาเก อืมน่ากินมากเลย อันนี้อันนี้อันนี้อร่อย สาเกอันนี้อร่อย อืมสาเก บอกเลยนะสามสิบกิโลของเปิ้ลไม่พอแน่นอนเปิ้ลคงต้องซื้อและชิปเรือกลับไปเลยนะคะ อันนี้อะไรเอ่ย อ๋อ นี่เป็นไข่ตุ๋น ตู้ร้อนไหม ตู้เย็น อันนี้เป็นโทฟูนะ โทฟูรสอะไรอ่ะ แครอท โอ้กิ๊บเก๋มากเลยนี่เลยรสรสบรอกโคลี รสอะไร รสฟักทอง โอ้น่ากินอ่ะ อันนี้เป็นซุป จะบอกลูกชายชอบมาก ว่าญี่ปุ่นเปิดประเทศเนี่ยนะ จะพาเด็กๆไปเที่ยวดิสนีย์แลนด์กันนะคะ สอดไส้ปลาหมึกอะไรเอ่ยทาโกยากิ ซาลาเปา ว้าว นี่เป็นอาหาร frozen เนาะ ไปดู มันเยอะไปหมดแล้วก็อาจจะส่องให้ได้ไม่หมดนะคะ เพราะถ้าส่องถ้าถ่ายทุกชิ้นส่องหมดนะเปิ้ลว่าสองชั่วโมงไม่รู้จะพอหรือเปล่าวิดีโอความยาวมันก็ไม่ถึงเนาะอันนี้ก็แบบส่องคร่าวๆแล้วกันเนาะแบบเพื่อนๆที่มากรุงเทพนะอย่าลืมนะมาลง บี ที เอส เอ่อ station สนามกีฬาแห่งชาตินะคะคือห้างโตคิวเก่านะคะ นี่เขาก็เป็นอาหาร ห้างโตคิวเก่าเนาะ นี่ก็เชฟเขาก็ทำอาหารกัน อันนี้คือพร้อมกินเลย หันมาทางนี้สิอะไรเอ่ย อันนี้อะไร อ๋อ เป็นอาหารบะหมี่เย็นบะหมี่เย็น นี่เป็นอะไรเอ่ย อันนี้ไข่คอส ปรุงรสเผ็ด นี่ปลาไหล ปลาไหลจีน อิว พ่อเธอชอบกินอิวมากเลยเดี๋ยวต้องไปซื้อละ นี่อะไรเอ่ยไข่กุ้ง ไม่ใช่อะไรนะ เป็นไข่ มี section ปลาแซลมอนนะคะ ราคาประมาณนี้เนาะ ก็ซูชิ สาหร่าย อันนี้ก็เป็น ดงซอสทั้งหลายนะ ซอสต่างๆ ถือว่าถูกมากเลยอ่ะ เห็นแล้วจริงๆอยากนำเข้าไปขายที่ซิดนีย์นะ ไม่รู้นำเข้าไปขายจะมีใครจะซื้อไหมนะ คือเพราะส่วนตัวกับลูกๆอ่ะชอบกินขนมอาหารญี่ปุ่นอยู่แล้วอะค่ะ แต่ก็ทำไม่เป็นนะ แต่ก็กิน <laughs> จริงๆแล้วจะต้องคงไปเรียนนะ ไปเรียนเพื่อมาทำ ก็อยากเปิดร้านอาหารญี่ปุ่นนะ แต่เป็นคนทำข้าวไม่เป็นไง ต้องไปเรียนก่อน อันนี้ ก็ยังดงซอสเหมือนเดิมนะคะ อันนี้ซอสปลาไหลใช่ปะ ซอสปลาปิ้งย่างใช่ปะ ย่าง นี่อันนี้นี่ซอสปลาไหล อันนี้มายองเนสทั้งหลายเนาะ ร้อยเก้าเก้าเปิ้ลจำได้ราคาที่ซิดนีย์นะ ขวดนี้อยู่ที่ประมาณสิบ สิบเหรียญนะ ประมาณนั้นนะ ก็ ก็ราคาก็ไม่ต่างมากค่ะ บางอย่างก็ไม่ต่างกันมากนะ บางอย่างก็ต่างต่าง แล้วแต่ของนะ นี่เครื่องปรุงรสทั้งหลาย นี่อะไรเอ่ย โดริยากิ โดเรมอนกิน ชอบกิน อันนี้เป็นอะไรเอ่ย แป้งวาราบิ ต้องมาลองชิม อันนี้โล ฟุตโล ขนมต่างๆของเขาเนาะ เค้กเบเกอรี่อะไรเงี้ยค่ะ อืม นี่ขายอะไร อุปกรณ์ นี่อะไรหม้อไฟเหรอ ทำชาบูกิน อันนี้เสื่อม้วนซูชินะคะ มันขายพวกกล่องเกิ่งทั้งหลายเนาะ กล่องใส่ของนะ อืม ชานมชาเขียวอะไร โอ้อันนี้อะไรเอ่ย ผลไม้ เชื่อมนะ เข้าใจว่าเป็นมันเชื่อม น่ากินจัง อันนี้เป็น แซนด์วิช sweet potato ดูข้างหลังเรา ข้างหลังก็เป็นขายคล้ายๆแบบ ร้านแบบไดโซะอะไรเงี้ย ประมาณนั้นเลยไปดูแผงกว้างๆก่อน เนี่ยค่ะ อ๋อ นี่ไง กันน้ำ จริงซิดนีย์ก็มีนะแบบเนี้ย อยู่ร้านไพไลน์นะ แต่ไม่ใช่หน้าตาแบบนี้นะคะ โอ้ โฟมล้างหน้า ของต่างๆเนาะ เรามาแต่เช้านะเลยไม่ค่อยมีคน ก็เลยถ่ายวิดีโอได้นะคะ อันนี้ก็เป็นพวกเครื่องสำอางต่างๆเนาะ นี่เป็นครีมขัดตัว อ๋อ เจอแล้ว หน้ากากที่เราตามหา
เดี๋ยวไปทาง เป็นหกศูนย์นะครับใส่เสื้อสีฟ้า มีอายุหน่อยๆสบายกระเป๋ายากสีขาว
อืม คาบิตี้ อันนี้อะไรเอ่ย อ๋อ เป็นแก้วเก็บอุณหภูมิของ คือแก้วเก็บเบียร์นะ เท่าไหร่นะคะ ใบเท่าไหร่เอ่ย ไม่มีราคา เดี๋ยวดูก่อน มาบอกราคา อ๋อ นี่ไงบอกละ สี่ห้าเก้า ค่ะ เราไปดู ขายอะไรมั่งเอ่ย ขายเก้าอี้ด้วย โอ้ ขายทุกอย่างเลย อันนี้ก็เป็นหมวดของแบบ mobile phone เนาะ มีแบตเตอรี่ ขายทุกอย่างจริงเลยนะ อ่ะ อันนี้ก็คือ เครื่องครัวเนาะ บาร์บีคิว อะไรอย่างเงี้ย หม้อก็ขาย กระทะก็ขาย อ๋อ นี่กระทะทำไข่ม้วน มันจะเป็นแนวนี้ อันนี้เป็น พิมพ์ทำซูชิ โตคิวเราเปลี่ยนไปจริงๆเลยเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตดง Donki อะไรนะ ดงดง Donki ปะ วันนี้อาบน้ำไรไอศครีม อันนี้ขาย อะไรเอ่ย กรอบรูปอะไรพวกนี้ของจุกจิก ของแต่งบ้าน นี่ก็เป็นผ้าอนามัย ซึ่งหาได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปแต่เขาก็มารวมขายกัน อันนี้เป็นดง ดงหน้ากากเนาะมีหลากหลายราคาให้เลือก หลายแบบหลายไซส์หลายรุ่น เนี่ยค่ะ
มันเผาญี่ปุ่นร้อนๆด้านนี้เลยค่ะ
นี่ขายอะไรอ๋อนี่เป็น
มันเผาญี่ปุ่นร้อนๆด้านนี้เลยค่ะ
ทำอะไรเอ่ยทำขนมปัง
ยากิ มันเผาญี่ปุ่นร้อนๆด้านนี้เลยค่ะ
นี่แปรงอะไรคะแปรงลิ้น ออกทางไหนคะ
ออกข้างนอกอะครับ
มีออกข้างนอก หาทางออกไม่เจอ เนื่องจากว่ามันใหญ่และวกวนมากเลย อ๋อหาทางออกเจอแล้วค่ะ อันนี้ก็จะออกไปเลยนะคะคือออกจาก ซูเปอร์นี้แล้วนะ แล้วเดี๋ยวพา คลิปหน้าเปิ้ลจะพาไปกินไปเที่ยวไหนก็พบกันใหม่นะคะ อันนี้เปิ้ลคิดว่าตอนแรกนึกว่าอยู่ญี่ปุ่นนะไม่ได้อยู่ญี่ปุ่นนะเราอยู่ ห้างโตคิวเก่านะคะก็คือนั่ง บี ที เอส มาตรงสนามกีฬาแห่งชาตินะเราก็สามารถช้อปปิ้งนะมีของญี่ปุ่นนะนี่ข้างหลังมันเต็มเยอะแยะไปหมดเลย ก็พาไปกินไปเที่ยวที่ไหนนะคะก็พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ